กลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้านอีก
ขาน้องยังไม่ถึง ขึ้นไม่ได้ เอาใส่รองเท้าเท่านั้นแหละ ไปเอาขนม ไป ใส่รองเท้า
เอาทิชชู่มา ทิชชู่น้องเพชร มาเอาทิชชู่ไปเช็ดน้ำตาให้ เอาทิชชู่ไปเช็ดน้ำตาให้นะ เออ เช็ดน้ำตาให้พี่นะคะ เช็ดน้ำตาให้พี่นะ โอ๊ย ขาอ่อน <laughs> เอาเช็ดน้ำตาให้พี่หน่อย โอ้ย คุณน่ะ นั่นนี่น้องเพชร อ้าว นี่น้อง เออ เอาให้ น้องเพชรเอาให้ ไม่ร้องนะ โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ พี่ซันไม่เล่นแล้ว พี่ซันกลับบ้านแล้ว
เย็นมาเล่นใหม่ นอนแล้วนะเนี่ย
เออ อันนี้ก็สิง่วงคือกันนี่ ตาเริ่มเซิบๆแล้วนั่น
มากี่วันคะ
ถึงวันที่ 4 ค่ะ วันที่ 3 กลับมั้งคะ มันกลับวันที่ 3 ขอบคุณค่ะ ทำ น้อง พี่พลอยได้ทำไหม ไหม
ไม่
บายบาย เออ อะไรนะ พี่ซันกลับแล้ว กลับแล้วนุ่น กลับบ้านแล้วนุ่น พี่ซันร้องไห้ พี่ซันอยากให้น้องเล่นด้วย แต่ว่าน้องไม่เล่น พี่ซันก็เลยร้องไห้ เออ ร้องไห้ เนี่ย ไม่เก่งเหมือนเลย ไม่เก่งเหมือนน้องเพชรน้องพลอยเลย นอน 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 พี่ซันกลับไปนอน จ้า พี่ซันกลับไปนอน <coughs> วน โอ้ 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 ไม่ต้อง ไม่ต้อง <laughs> เขาบอกว่าตีลังกาบ่เป็นคือน้อง ยังจะไปเฮ็ด <laughs> เฮ้ยเนาะ กลับกันหรือยัง กลับแล้วนะคะ มาย่ากลับบ้าน เอาขนมไปกินบ้าน เอากล่องมาด้วยลูก เอากล่องมาด้วย หนูหยิบเอากล่องมาด้วยนะ อ่ะ พี่น้องเพชรหยิบมาหน่อยลูก โอเค มาใส่หน้ารถเรานี่มา ใส่หน้ารถนี่ เขาจะเหลือให้คือเก่า
มาเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านไป เปิดน้ำกะละมังเลย เลย ยายเปิดกะละมังให้